สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้ยังคงอยู่ในเรื่องราวของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ครับ ผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทยของสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโร หลังจากได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในฟุตบอลลูวันคัพสองนัดติดต่อกันนะครับ เกมแรกนี่คือชนะฮิโรชิมาสองประตูต่อหนึ่ง เกมที่สองนี่คือเสมอโยโกฮาม่า เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ พี่ตองลงตัวจริงเสียไปสองประตู ประตูแรกเนี่ยเกิดจากกองหลังซัปโปโรคิมินแตเตะพลาด แล้วก็ต้องชมว่ากองหน้าฮิโรชิมาอย่างยูยะอาซาโนะยิงคมจริงๆ ส่วนลูกที่สองที่เสียเนี่ยเกิดจากจังหวะที่กองหลังเสียสมาธิเจอทุ่มเร็วแล้วก็กองหน้าของโยโกฮาม่า เอฟ ซี หลุดไปยิงลูกนั้นนะครับ ซึ่งพี่ตองกวินก็ออกมาไม่ทันเพราะจังหวะมันค่อนข้างเร็ว คุยหลังเกมก่อนพี่ตองกวินได้เผยความรู้สึกในเกมที่เสมอโยโกฮาม่า เอฟ ซี นะครับ เขาบอกว่าดีใจที่ทีมสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ ซึ่งทั้งทีมสู้และพยายามอย่างเต็มที่ ซึ่งวันนี้ถึงแม้ทีมจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับ แต่ทุกคนในทีมและตัวเขาเองเนี่ยยังต้องพัฒนาในทุกๆด้านต่อไป ซึ่งเขาคิดว่าต้องดีกว่านี้ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกของพี่ตองกวินหลังจบเกมนั้นนะครับ มาคุยกันดีกว่าว่าพี่ตองกวินเนี่ยพร้อมหรือยังกับการเล่นฟุตบอลเจลีกนะครับ เอาสิ่งที่เห็นจากสองแมตช์แรกในฟุตบอลลูวันครับที่พี่ตองลงเล่นกันก่อนนะครับ เอาสิ่งที่ต้องปรับเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ สองถึงสาม สิ่งนะครับที่เห็นมาผมก็เชื่อว่าแฟนฟุตบอลก็น่าจะเห็น โดยเฉพาะเรื่องแรกคือจังหวะออกบอลนะครับ โดยเฉพาะการออกบอลสั้น พี่ตองเนี่ยออกบอลยาวให้เห็นเยอะแล้ว แต่การออกบอลสั้นถือว่ายังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ และที่ต้องปรับก็คือการออกบอลสั้นให้ไวเวลาโดน pressing ซึ่งเวลาโดน pressing จากสองเกมในลูวันคัพเนี่ยพี่ตองเขาจะสาดยาวเลย จะไม่เหมือนกับซูเกโนะไม่เหมือนปาร์คเอลกิวที่เวลาโดน pressing เนี่ยเขาจะมองหาเพื่อนร่วมทีมแล้วก็จ่ายสั้นๆ คือแบบเล่นหน้าประตูเลยอ่ะ ของทั้งซูเกโนะและปาร์คอิลกิวประตูมารินอสนะ ซึ่งพี่ตองเนี่ยเวลาโดน pressing อย่างที่ผมบอกเขาจะเตะบอลไปยาวๆเลย ซึ่งเรื่องนี้เขาต้องฝึกเรื่องของสมาธิแล้วก็เรื่องใจเย็นให้มากขึ้นนะครับ แต่ก็เข้าใจได้เพราะเรื่องนี้มันยากอย่างมากนะครับ เพราะผู้รักษาประตูไทยเนี่ยไม่ค่อยได้ฝึกเรื่องการออกบอลกับเท้า คือส่วนใหญ่ก็เป็นประตูก็ไปฝึกการเซฟ ฝึกการพุ่งรับบอลใช่ไหมไม่ค่อยมีออกบอลกับเท้าเหมือนญี่ปุ่นแหละ ญี่ปุ่นเขาฝึกมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ อีกอย่างผู้รักษาประตูที่เล่นเจลีกเนี่ย ฝึกเยอะจริงๆอ่ะอย่างปักอิลกิวเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่คนญี่ปุ่น แต่เขาก็อยู่ญี่ปุ่นมานาน เขาวิ่งเวลา หกจุดห้า กิโลนะครับประตูของมารินอสคนนี้คือเขาจะไม่อยู่เฉยเฉยอ่ะเขาจะวิ่งออกมาช่วยเพื่อนร่วมทีมรวมถึงวิ่งออกมาตัดบอลตลอดนะครับซึ่งเรื่องนี้มันเข้าใจได้กับประตูที่ไม่เคยเล่นเจลีกมาก่อนแล้วมาเล่นอ่ะยกตัวอย่างอย่างมิเชลลังเกลักอันนี้เคยเล่นอยู่กับดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วก็มาอยู่กับนาโกย่าแกรมปัสในช่วงแรกยังต้องปรับเลยนะครับสำหรับลังเกลักเอง ซึ่ง พี่ตองก็ต้องปรับในเรื่องนี้และอีกอย่างเนี่ยถ้าจะเล่นฟุตบอลเจลีกนะครับมันค่อนข้างต่างกับลูวานคัพมากๆจริงๆเพราะเจลีกจะเป็นนักเตะตัวจริงหมดแล้วการ pressing มันจะเข้มข้นกว่าลูวานคัพแน่นอนเพราะฉะนั้นการออกบอลจากเท้าของพี่ตองมันสำคัญอย่างมากจริงๆนะครับคือเห็นได้ชัดเลยฟุตบอลเจลีกเวลาโยนยาวไปข้างหน้าเนี่ยถึงแม้รูปร่างของแนวรุกของทีมเราเนี่ยจะสูงใหญ่ แต่สุดท้ายมักจะโดนกองหลังหรือกองกลางของคู่ต่อสู้เนี่ยตัดบอลได้หมดเห็นได้ชัดเลยครับในเกมล่าสุดที่ซัปโปโรเสมอกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี ครึ่งแรกนี่เจโบทอยกับดักลาสสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะแต่เปิดไปเนี่ยเจอนักเตะโยโกฮาม่า เอฟ ซี ตัดบอลได้หมดซึ่งทางญี่ปุ่นเขามีการฝึกแก้ฟุตบอลอย่างนี้เยอะมากๆจริงๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือการมีส่วนร่วมกับเกมให้มากเพราะว่าการเล่นประตูในญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่ทราบว่าเขาจะไม่ยืนอยู่นิ่งเขาจะวิ่งคอยช่วยว่าจะออกไปตัดบอลยังไงวิ่งไปตรงนี้เพื่อนจะจ่ายคือหลังและยังไงให้ได้เปรียบซึ่งไปดูเลยนะครับผมเห็นหลายๆคนที่ทำได้ดีก็ต้องยกตัวอย่างอย่างปาร์คอิลคิวคนนี้เนี่ยเด่นชัดเลยการไม่อยู่นิ่งคือเขาจะวิ่งไปรอบๆเขตโทษของเขาอะเวลาเพื่อนคืนหลังมาจะได้คืนหลังแบบชัวร์ๆง่ายๆแต่ก็มีจังหวะพลาดเหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้างเสี่ยวนะครับกับการจ่ายบอลคืนหลังซึ่งผมว่าพี่ตองก็ต้องมีส่วนร่วมกับฟุตบอลของซัปโปโรให้มากขึ้นอาจจะออกมาช่วยเล่นบอลในจังหวะตัดเกมหรือออกมาช่วยต่อบอลสั้นๆหน้ากรอบเขตโทษนิดนึงอย่างที่ซูเกโนะทำอันนี้ผมเชื่อว่าพี่ตองน่าจะไปปรับให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ การออกมาตัดเกมก็ต้องมีมากกว่านี้คือสองเกมที่ผ่านมาจะเห็นได้ชัดว่าพี่ตองเนี่ยจะไม่ค่อยออกมาตัดเกมสักเท่าไหร่นะแบบลูกกลางอากาศคอสมาเขาจะไม่ค่อยเดาไปปัดซึ่งจุดนี้มันต้องปรับมากเพราะฟุตบอลเจลีกอ่ะโหคอสจากริมเส้นเยอะมากนะครับบอลสู่แบ็คแบ็คเปิดเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นจังหวะที่ประตูออกมาตัดบอลเนี่ยมันสำคัญและส่งผลให้ทีมจะได้ไม่เสียประตูนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาที่พี่ตองต้องปรับซึ่งผมมองว่าเขาปรับได้แน่นอนเพราะว่าดูจากพัฒนาการเกมแรกมาจนถึงเกมที่สองเนี่ยโดยเฉพาะครึ่งหลังในเกมที่สองเนี่ยโอเคขึ้นมากๆนะครับกับการที่เขาไม่ได้ลงสนามมานานเกือบสองปีแต่ถือว่าทำได้ดีขนาดนี้มันก็ยังโอเคอาจจะต้องปรับมันต้องปรับอยู่แล้วนะครับซึ่งถามว่าตอนนี้เขาพร้อมเล่นเจลีกยังส่วนตัวของพี่ตองเองผมเชื่อว่าตอนนี้เขาพร้อมแล้วครับเพราะอะไรหรือเปล่า เพราะว่าฟุตบอลถ้วยของญี่ปุ่นเนี่ยอย่างลูวันครับจะเตะรอบแปดทีมนัดต่อไปคือสองกันยายนนะครับถ้าเป็นฤดูกาลปกติเนี่ยในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยมันจะเตะแบบเหย้าเยือนประมาณหกแมตช์แล้วก็ในรอบแปดทีมหรือรอบรองเนี่ยก็จะเตะแบบเหย้าเยือนรอบชิงก็เตะนัดเดียวเหมือนบอลถ้วยปกตินะครับซึ่งปีนี้มีโควิดไงทำให้ทางเจลีกเขาได้ลดโปรแกรมบอลถ้วยลงทำให้โอกาสของพี่ตองในบอลถ้วยเนี่ยพูดตามตรงเตะอีกทีสองกันยายนก็ร่วมๆเกือบหนึ่งเดือนนะครับกว่าจะได้เล่นส่วนเอ็มเพอเรอร์คัพก็น็อกเอาท์เรียกได้ว่าโปรแกรมฟุตบอลถ้วยมันน้อยลงถ้าเกิดว่าโอกาสที่พี่ตองจะได้เล่นบอลถ้วยเนี่ยมันก็น้อยเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาต้องพร้อมกับการเล่นฟุตบอลเจลีกซึ่งมันมีโปรแกรมอีกเยอะมากๆนะครับที่จะมีโอกาสลงเล่น อ่ะ ตอนนี้นอกจากที่พร้อมผมเชื่อว่าเขาต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในการฝึกซ้อมต้องทำผลงานในการฝึกซ้อมให้ดีให้มิชาเห็นว่าเขาพร้อมแล้วนะกับฟุตบอลเจลีกที่จะมาเป็นตัวเลือกต่อจากซูเกโนะ ผมมองว่าโอกาสอย่างที่ผมพูดทุกครั้งว่ามันเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดซูเกโนะยังคงพลาดบ่อยๆยังคงเสียสามประตูเสียสองประตูเนี่ย มีสิทธิ์ที่มิชาจะ drop เพราะว่าเจลีกฤดูกาลนี้ค่อนข้างแปลกกว่าปีก่อนๆนะครับผมยกตัวอย่างประตูคนหนึ่งของ เอฟ ซี โตเกียวฮายาชิคนนี้เนี่ยเป็นประตูยอดเยี่ยมของเจลีกปีที่แล้วติดสิบเอ็ดนักเตะยอดเยี่ยม แต่ทว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาฟอร์มตกอย่างมากในช่วงที่ เอฟ ซี โตเกียวอ่ะสะดุดสามเกมติดต่อกันที่มีเสมอซัปโปโรใช่ไหมแล้วก็มีแพ้ซังงันโทสุคาบ้านฮายาชิโดน drop นะครับขนาดประตูยอดเยี่ยมของเจลีกโดน drop และทางฝั่งของโตเกียวเขาส่งฮาตาโนะที่เป็นประตูดาวรุ่งลงเล่นซึ่งเกมนั้นผมพากอยู่ด้วยเออเพราะพอประตูคนนี้ลงมาเล่นปุ๊บเออแล้วทีมมันดูดีขึ้นไม่เสียประตูอ่ะซึ่งมันเป็นโมเมนตัมที่ปรับเปลี่ยนได้เลยเช่นเดียวกับพี่ตองนะครับถ้าซูเกโนะยังไม่สามารถเซฟประตูได้ หรือโดนยิงบ่อยๆแล้วมีช็อตพลาดผมก็คิดว่ามีสิทธิ์ที่เขาจะโดน drop เหมือนกัน แล้วก็ถึงตอนนั้นพี่ตองก็ต้องพร้อมที่จะลงเล่นมันก็จะแตกต่างจากลูวันครับแต่ขอให้ได้ลงเล่นก่อนครับผู้รักษาประตูเนี่ยอย่างที่ทราบมันต้องการเกมลงสนามคือตอนนี้เนี่ยเขาได้ลงเล่นสองแมตช์แล้วในช่วงหนึ่งอาทิตย์ก็คือจากพุธที่แล้วจนถึงพุธนี้ เพราะฉะนั้น เขาพี่ตองผมเชื่อว่าเขาอยากจะลงเล่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะมันเหมือนว่าความมั่นใจมันเริ่มมามากขึ้นน่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันหายไปอีกเตะอีกทีสองกันยาเนี่ยความมั่นใจเขาก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาอ่ะผมมองว่าต้องได้โอกาสลงเล่นในฟุตบอลเจลีกและเขาจะกลับมาเป็นกวินและผมเชื่อว่าฝีเท้าของเขาจะพัฒนาไปอีกนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญนะครับสำหรับพี่ตองก็คือต้องสู้ให้สุดและคือสุดสัปดาห์นี้ซัปโปโรเจอฟอนตาเล่นะครับ ถ้าซูเกโนะโดนอีกนะผมก็คิดว่าเกมหน้า มีสิทธิ์เหมือนกันคือฟุตบอลมันคาดเดาอะไรไม่ได้หรอกครับผมอยู่ที่การฝึกซ้อมแล้วก็อยู่ที่ผลงานในสนามตอนนั้นแต่ผมเอาใจช่วยผมเชื่อว่าพี่ตองกวินน่ะเราเห็นเขามาเราดูเขามาตั้งแต่อยู่เมืองทองใช่ไหมดูตั้งแต่เด็กหรือไปเล่น โอ เอส ลูเวนน่ะด้วยความที่เป็นนักเตะไทยแล้วเขากล้าที่จะออกมาเผชิญโลกกว้างอ่ะกล้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปกล้ากลับมาต่อที่เจลีกอีกเพราะฉะนั้นผมอยากให้เขาไปให้สุดและได้โอกาสลงเล่นต่อเนื่องคือถ้าพี่ตองกวินน่ะได้โอกาสลงเล่นในฟุตบอลเจลีกต่อเนื่องและกลับมาดีนะผมก็คิดว่ามันก็จะช่วยยกระดับให้กับทีมชาติไทยไปอีกก็เหมือนกับพี่เจพี่อุ้มพี่มุ้ยที่มาเจลีกแล้วดีกลับไปทีมชาติไทยมันก็พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนและคือแบบว่าทีมชาติไทยจะได้ประตูที่ออกบอลกับเท้าดีอีกหนึ่งคนคือพี่ตองกวินถ้าเกิดสมมุติว่าได้รับโอกาสลงเล่นฟุตบอลเจลีกแล้วปรับตัวฟุตบอลเจลีกออกบอลกับเท้าได้ดีขึ้นมันก็มีแต่ผลดีนะครับเพราะฉะนั้นเอาใจช่วยเต็มที่นะครับกับพี่ตองกวินที่อยากให้เขาได้รับโอกาสลงสนามในเจลีกตอนนี้เนี่ยอยากเขาลงต่อเนื่องพูดตามตรงนะครับยิ่งถ้าได้ลงสัปดาห์นี้เนี่ย ถึงแม้จะเจอฟอนตาเล่แต่มันเป็นเกมที่เขามีโอกาสได้ลงเล่นอ่ะผมเชื่อว่าด้วยความเป็นนักฟุตบอลมันก็ต้องอยากพิสูจน์ตัวเองอ่ะถึงแม้คู่ต่อสู้มันโหดขนาดไหนแต่เขาก็ต้องทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับนักบอลอยากลงเล่นทุกคนไม่ได้อยากที่จะเวลาเจอทีมใหญ่กลัวไม่อยากจะลงเล่นไม่มีหรอกครับเพราะฉะนั้นเขาอยากลงเล่นเอาใจช่วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่ตองกวิน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้พี่ตองพร้อมแล้วอยากที่จะลงเล่นเจลีกอย่างมากรอแค่โอกาสมาเท่านั้นนะ
และก็มีอีกหนึ่งข่าวสารที่น่าสนใจสำหรับทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับเมื่อสื่อกีฬาฟุตบอลชื่อดังหลายสำนักของประเทศญี่ปุ่นนะครับได้ออกมารายงานตรงกันว่าสโมสรเบียร์ช็อตวิลไลท์นะครับซึ่งเป็นแชมป์ดิวิชั่นสองของเบลเยียมนะครับและในฤดูกาลหน้าเขาจะได้ลงเล่นบนลีกสูงสุดของเบลเยียมบรรลุข้อตกลงคว้าตัวมูซาชิซูซูกิครับกองหน้าชื่อดังดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นของสโมสรซัปโปโรและเป็นคู่หูคนสำคัญของพี่เจชนาธิปไปร่วมทีมโดยรายงานจากสื่อกีฬาฟุตบอลชื่อดังของญี่ปุ่นอย่างพวกยาฮูนะครับเขาก็รายงานตรงกันว่าซูซูกิเนี่ยบรรลุข้อตกลงกับเบียร์ช็อตวิลไลท์แล้วและจะลงเล่นเกมสุดท้ายกับซัปโปโรในเกมที่เปิดซัปโปโรโดมพบกับคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้คือซูซูกิเนี่ยโชว์ผลงานได้ดีอย่างมากนะครับกับซัปโปโรในซีซั่นนี้ยิงไปห้าประตูจากสี่นัดที่ผ่านมาเกมล่าสุดหายเจ็บกลับมาก็ยิงประตูได้อีกด้วยและที่สำคัญนะครับสามจากห้าประตูที่ซูซูกิทำได้เนี่ยเกิดจากการที่เขาประสานงานกับพี่เจชนาธิปแล้วก็ก่อให้เกิดสามประตูซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าพี่เจชนาธิปกับซูซูกิเนี่ยเป็นคู่หูที่มองตารู้ใจกันอย่างมากซึ่งซูซูกิเนี่ยย้ายจากวีวาเลนนางาซากินะครับมาอยู่กับซัปโปโรเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและโชว์ผลงานได้ดียิงประตูเป็นกอบเป็นกำนะครับแล้วก็เป็น เอ็ม วี พี ของสโมสรซัปโปโรในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ต้องบอกว่าถ้าซูซูกิไม่อยู่เนี่ยผลกระทบมีแน่นอนนะครับสำหรับคอนซาโดเล่ซัปโปโรเพราะว่าซูซูกิเป็นนักเตะที่เล่นเข้าขากับพี่เจชนาธิปอย่างมากและยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไม่แปลกใจนะครับที่ซูซูกิจะตกเป็นข่าวว่าจะได้ไปเล่นในยุโรปกับลีกเบลเยียมเพราะช่วงหลังเนี่ยลีกเบลเยียมนะครับเปิดโอกาสให้นักฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยไปเล่นเยอะแยะมากมายนะครับก่อนหน้านี้มียูมะซูซูกิครับกองหน้าชื่อดังของคาชิมะแอนเลอร์ก็ไปอยู่กับแซงทุยดองโคจิมิโยชินะครับรุ่นน้องคนสนิทของพี่เจชนาธิปเนี่ยก็ไปอยู่กับทีมอันเวิร์ปในลีกเบลเยียมเช่นเดียวกันแล้วก็มีทั้งจุนยะอิโตะและซิงเก้งเพราะฉะนั้นด้วยโปรไฟล์ของซูซูกินะครับ เขาเคยเป็นเยาวชนทีมชาติญี่ปุ่นติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ปัจจุบันแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีอย่างมากนะครับในฟุตบอลเจลีกเป็นกองหน้าชาวญี่ปุ่นที่ยิงประตูได้เทียบเท่ากับบรรดากองหน้าต่างชาติที่มาค้าแข้งในเจลีกก็ถือว่าไม่แปลกใจนะครับที่ซูซูกิจะมีข่าวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับข่าวนี้ยังไม่มีการ confirm จากทางสโมสรซัปโปโรเพราะว่าทางซัปโปโรล่าสุดก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรนะครับเขาออกมาบอกว่าเรื่องที่ซูซูกิจะไปยุโรปเนี่ยยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการซึ่งผมมองว่าแน่นอนนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่จบเพราะว่าซัปโปโร อาจจะต้องติดเรื่องของปัญหาว่าค่าตัวเท่าไหร่หรือการซื้อขายผมมองว่ามันยังไม่สะเด็ดน้ำนะครับทางฝั่งซัปโปโรก็ยังไม่สามารถออกมาประกาศได้แต่ถ้าถามผมว่าโอกาสที่ซูซูกิย้ายมีค่อนข้างสูงอยู่แล้วเพราะว่าสื่อหลายกีฬาสื่อกีฬาหลายสำนักของญี่ปุ่นออกมารายงานตรงกันทั้งหมดนะครับก็เหลือเพียงแค่ว่าค่าตัวกับทางทีมเบียร์ช็อตวิลไลท์กับซัปโปโรจะตกลงกันยังไงและอีกอย่างนะครับคือ ทางฝั่งทีมญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดมีทีมจากยุโรปมาสนใจนักเตะญี่ปุ่นของทีมนั้นเนี่ย ข้อตกลงเนี่ยคือต้องเปิดทางให้นักเตะเหล่านี้เนี่ยไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมของฟุตบอลญี่ปุ่นในช่วงหลังจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสของซูซูกิจะไปอยู่กับเบียร์ช็อตวิลไลท์เนี่ยค่อนข้างสูงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอยืนยันอย่างเป็นทางการจากสโมสรอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ใน channel ต้องซุยอย่าลืมช่วยกันกด subscribe และคอมเมนต์เข้ามากันได้วันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ